เรียนไทย by ครูป๊อกกี้ มาเรียนภาษาไทยกันค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ชั่วโมงเรียนไทย by ครูป๊อกกี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะอยู่เรื่องของคำคล้องจองอยู่นะคะเป็นชั่วโมงสุดท้ายนะคะของเรื่องคำคล้องจอง เพราะว่าวันนี้นะคะครูป๊อกกี้จะมาสอนเรื่องคำคล้องจอง 4 พยางค์แล้วก็ 3 พยางค์นะคะ ไม่เยอะนะคะ วันนี้มีแค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้มีนิทานมาฝากท้ายคลิปด้วย แต่อย่าเพิ่งกดไปดูก่อนนะ เดี๋ยวเรียนก่อนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นคำคล้องจอง 4 พยางค์กันก่อนนะคะ เพราะว่ามีนิดเดียวค่ะ ในเรื่องของคำคล้องจอง 3 และก็ 4 พยางค์นะคะครูป๊อกกี้จะไม่ได้ลงไปเนื้อหาที่ลึกนะคะ เพราะว่าระดับชั้นป.2 นะคะ จะยังไม่ได้เรียนถึงเรื่องของคำคล้องจอง 3 และ 4 พยางค์นะคะ แต่ว่าครูป๊อกกี้สอนก่อนเพื่อว่าเราจะได้เป็นพื้นฐานแล้วก็เป็นแนวทางเอาไว้ก่อนนะคะ วันนี้เรามาดูคำคล้องจอง 4 พยางค์กันก่อนนะคะคำคล้องจอง 4 พยางค์คือคำ 4 พยางค์ที่พยางค์ท้ายของคำแรก จะคล้องจองกับพยางค์ใดก็ได้ของคำหลัง ยกตัวอย่างเช่น เมืองไทยเมืองทอง ปรองดองกันไว้คำว่าทองนะคะ เด็กๆดูตรงขีดนะคะ ที่เป็นเส้นคำว่าทองนะคะ ก็จะไปคล้องจองกับคำว่าปรองดองนะคะ ก็จะคล้องจองกันที่ ประสมด้วยสระอ แล้วก็ตัวสะกดคืององูนะคะ ก็เลยออกเสียงเหมือนกัน อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ อากาศเป็นพิษ ชีวิตจะสั้น อากาศเป็นพิษ ชีวิตจะสั้น เป็นพิษนะคะ ก็จะไปคล้องจองกับคำว่าวิทย์นั่นเองค่ะเด็กๆ อันนี้ก็คือคล้องจองกันที่ประสมสระอิ แล้วก็ตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กดเหมือนกันนะคะ ไปดูต่อไปกันเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นประเภทของบทร้อยกรองง่ายๆนะคะ บทร้อยกรองง่ายๆ เช่น กลอน4เราจะสามารถนะคะทำได้โดยนำคำคล้องจอง 4 พยางค์นะคะ มาเรียงต่อกัน ให้มีเสียงสัมผัสกัน ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นกลอนนี้นะคะ ฝนตกปรอยปรอย เด็กน้อยวิ่งเล่น เปียกฝนจนเย็น จึงเป็นไข้หวัด เด็กๆดูคำว่าปรอยค่ะ ปรอยก็จะโยงไปหาคำว่าน้อยนะคะ สัมผัสที่อะไร สัมผัสที่ประสมด้วยสระอ แล้วก็ตัวสะกดคือตัวยอยักษ์อยู่ในแม่เกยเหมือนกัน แล้วก็ต่อมานะคะคือคำว่าเย็น เย็นกับเป็นนะคะ ก็จะมาสัมผัสกัน สัมผัสกันที่อะไร สัมผัสกันที่สระเอะนะคะ ยอเอะนอเย็น แล้วก็ตัวสะกดคือแม่กลเหมือนกันนั่นเองกับคำว่าเป็น ปอเอะนอเป็นนะคะ เด็กๆ และต่อมาค่ะเด็กๆคำคล้องจองนะคะ ยังสามารถนำมาสร้างเป็นคำขวัญได้ด้วยนะคะ เช่น บ้านเมืองจะสะอาด ถ้าคนในชาติช่วยรักษา อันนี้ก็คือเป็นคำคล้องจองเหมือนกันนะคะ อาจจะมีหลายพยางค์ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จัดว่าเป็นคำคล้องจองเหมือนกัน ต่อมานะคะ ที่คุกกี้จะยกตัวอย่างก็คือ จะเป็นคำขวัญเหมือนกัน อย่างเช่น เด็กไทยวันนี้ต้องดีต้องเก่ง รีบเร่งค้นคว้า สืบหาความรู้ อันนี้จะคล้ายๆกับคำขวัญวันเด็กนะคะ ต่อมาคือ ออกกำลังกาย มากมายประโยชน์ ไร้โทษเพิ่มสุข หมดทุกข์แข็งแรง อันนี้จะเป็นเหมือนรณรงค์ให้คนนะคะ หรือว่าประชาชนนะคะ ออกกำลังกายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำคล้องจอง 3 พยางค์กันต่อเลยค่ะ 4 พยางค์จะไม่ได้ลงเนื้อหาลึกนะคะ เพราะว่าเด็กๆยังเรียนไม่ถึงนะคะ ต่อมานะคะเป็นคำคล้องจอง 3 พยางค์นะคะ ก็จะคล้ายๆกันกับคำคล้องจอง 2 พยางค์ ก่อนอื่นนะคะ เรามาฝึกอ่านกันก่อนค่ะ ไปดูที่บรรทัดแรกนะคะ ตั้งใจเรียน เพียรศึกษา หาความรู้ ในบรรทัดนี้นะคะคำว่าเรียนนะคะ ก็จะมาคล้องจองกับคำว่าเพียรนะคะ คล้องจองกันเพราะว่าผสมด้วยสระเอียเหมือนกัน แล้วก็ตัวสะกดคือแม่กลนะคะ ต่อมาคือคำว่าสา ก็จะมาคล้องจองกับคำว่าหา คล้องจองกันที่อะไร คล้องจองกันที่ผสมด้วยสระอานั่นเอง ก็จะคล้องจองกันมาเป็นคำนะคะ เป็นพยางค์นั่นก็คือพยางค์สุดท้ายนะคะของกลุ่มคำคำแรก มีเสียงคล้องจองกับพยางค์แรกของกลุ่มคำหลังนั่นเองค่ะ ไปดูที่บรรทัดต่อไปกันเลยค่ะ ต่อมานะคะ ดอกดาวเรือง เหลืองอลาม งดงามจริง คำว่าเรืองนะคะ จะผสมด้วยสระเอือแล้วก็แม่กงนะคะ เสียงงองู แล้วก็จะมาคล้องจองกับคำว่าเหลือง คำว่าเหลืองก็จะผสมด้วยสระเอือนะคะ ตัวสะกดคืององูนะคะ ส่วนคำว่าอาราม อารามนะคะ ก็จะไปคล้องจองกับคำว่างามนั่นเอง เพราะว่าผสมด้วยสระอา แล้วก็ตัวสะกดคือแม่กลมนะคะ มอม้าค่ะ มาดูต่อกันเลยค่ะที่บรรทัดต่อมานะคะ สีสดใส ใบไม้เขียว เรียวสู่ปลาย คล้ายขนนก เด็กๆสังเกตคำว่าใสค่ะ ใสสระไอไม้ม้วนนะคะ ก็จะไปคล้องจองกับคำว่าใบ นั่นก็คือสระไอไม้ม้วนเหมือนกันนะคะ ส่วนคำว่าเขียวนะคะ ผสมด้วยสระเอีย วอแหวนสะกดแม่เกิลนะคะ ก็จะมาคล้องจองกับคำว่าเรียว เรียวก็จะใช้เป็นประสมสระเอีย แล้วก็ตัววอแหวนสะกดคือแม่เกิลเหมือนกัน ต่อมาค่ะคู่สุดท้ายคือปลายนะคะปลอายอปลาย ผสมด้วยสระอา แล้วก็ยอยักษ์สะกดนะคะ แม่เกยนะคะ ก็จะมาคล้องจองกับคำว่าคล้าย คล้ายก็จะผสมด้วยสระอา แล้วก็ยอยักษ์สะกดแม่เกยเช่นกันค่ะ สีสดใส ใบไม้เขียว เรียวสู่ปลาย คล้ายขนนกนะคะ เรามาดูกันต่อเลยค่ะเด็กๆ บรรทัดต่อมานะคะคำว่าเพื่อน เตือนความคิด มิตรสหาย ร้ายกลับดี เอาละค่ะคำว่าเพื่อนนะคะ ผสมด้วยสระเอือตัวสะกดนอหนูแม่กนนะคะ ไปคล้องจองกับคำว่าเตือนนะคะ ซึ่งจะผสมด้วยสระเอือเหมือนกัน แล้วก็ตัวสะกดแม่กนเหมือนกันนะคะ ต่อไปคือคำว่าคิดค่ะ คิดก็จะไปผสมกับสระอินะคะ แล้วก็ตัวสะกดคือดอเด็กแม่กด ไปคล้องจองกับคำว่ามิตรนะคะตอรอนะคะ แม่กดนะคะ ออกเสียงเป็นดอเด็ก แล้วก็คำว่ามิตรก็จะผสมด้วยสระอินั่นเอง ส่วนคำว่าสหายนะคะ สหายหออายอหาย ก็จะไปคล้องจองกับคำว่าร้าย ซึ่งผสมด้วยสระอาและยอยักษ์นะคะ แม่เกยนั่นเองค่ะ เรามาดูกันที่บรรทัดสุดท้ายนะคะ ทุกนาทีมีคุณค่าพาสุขใจ ห่วงใยจริง เอาละค่ะคำว่านาทีนะคะทีไปคล้องจองกับมี ซึ่งผสมด้วยสระอีเหมือนกัน ส่วนคำว่าค่าก็จะไปคล้องจองกับคำว่าพา ผสมด้วยสระอาเหมือนกัน และสุดท้ายเลยคือคำว่าใจ จะไปคล้องจองกับคำว่าใยนะคะ ซึ่งผสมด้วยสระไอ ไม้ม้วนเหมือนกัน ทุกนาทีมีคุณค่าพาสุขใจ ห่วงใยจริง เอาละค่ะเด็กๆจบหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองฝึกอ่านนะคะคำคล้องจอง3พยางค์กันต่อนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนิทานนะคะ ฝึกอ่านตามคุณครูป๊อกกี้ด้วยนะคะเด็กๆ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ บรรทัดที่1นะคะ เราทุกคน ฝึกฝนงาน ประสานใจ ความใฝ่รู้ ต่อไปบรรทัดที่2ค่ะ ครูรักศิษย์ ผูกมิตรกัน สร้างฝันไกล แสงไฟส่อง บรรทัดที่3ค่ะ ซื้อรถยนต์มาขนส่ง วาดวงกลม สวยสมใจ บรรทัดที่4ค่ะ เดินคนเดียว แสนเปลี่ยวใจ ลองใคร่ครวญ ดอกชวนชม บรรทัดที่5ค่ะ เปลือกสีขาว วับวาวแสง ช่วยแต่งแต้ม ยิ้มแจ่มใส เด็กๆลองกลับไปฝึกทบทวนนะคะหน้านี้ เพราะว่าอันนี้ครูป๊อกกี้ไม่ได้อธิบายให้ฟังนะคะ เพราะว่าเสียงของสระก็ จะโยงกันหรือว่าคล้องจองกันไม่คำที่1ก็คำที่2นะคะ ไม่คำที่2ก็อาจจะเป็นคำที่3นะคะ แต่ว่าในทุกวรรคหรือว่าทุกบรรทัดนะคะ จะมี คำที่คล้องจองกันอยู่นั่นเองค่ะ เหมือนที่ครูป๊อกกี้อธิบายไปสไลด์ที่แล้วนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆ
นิทานเรื่องหนูแหวนไม่มีน้ำใจ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กหญิงคนหนึ่ง ชื่อว่าหนูแหวน หนูแหวนเป็นเด็กหน้าตาน่ารัก เรียนเก่ง แต่มีข้อเสียคือ เป็นคนที่ไม่มีน้ำใจ มักจะไม่แบ่งปันอะไรให้กับใคร หรือเพื่อนๆคนไหนเลย อย่างเช่นวันนี้ หนูแหวนมีสีไม้กล่องใหม่ที่คุณแม่ซื้อให้ ในชั่วโมงเรียนวิชาศิลปะ หนูแหวนก็เอาสีไม้มาใช้ แต่พอเพื่อนๆขอยืมสีเพื่อระบายบ้าง หนูแหวนก็ไม่ยอมแบ่งปัน เก็บเอาไว้ใช้คนเดียว หนูแหวน เราขอยืมสีเธอมาระบายได้ไหมจ๊ะ ไม่ได้หรอก สีเพิ่งซื้อมา ให้คนอื่นระบาย ถ้าเกิดไม่ระวังเดี๋ยวก็หักหมดนะสิ วันต่อมา คุณแม่ทำขนมอร่อยๆ ให้หนูแหวนเอามาที่โรงเรียน เพื่อแบ่งปันกับเพื่อนๆ แต่หนูแหวนก็เก็บเอาไว้กินคนเดียว ไม่ยอมแบ่งปันให้เพื่อนๆได้กินเลยสักคน ง่อมง่อมขนมอร่อยจังเลย อร่อยอร่อยแบบนี้ ขอเก็บเอาไว้กินคนเดียวดีกว่า จะไปแบ่งให้คนอื่นกินทำไมเล่า จนนานวันเข้า เมื่อเพื่อนๆได้เห็นถึงความไม่มีน้ำใจของหนูแหวนที่มีมากขึ้นทุกวัน ก็ทำให้ไม่มีใครอยากคบหากับหนูแหวนเลย เชอะ ไม่เล่นกับเราก็ไม่เห็นเป็นไร เล่นคนเดียวก็ได้ไม่ง้อหรอก หนูแหวนพูดบ่นกับตัวเอง และหยิบตุ๊กตาหมีตัวโปรดมานั่งเล่นคนเดียวตามลำพังเช่นเคย หนูแหวนยังคงเป็นคนไม่มีน้ำใจแบบนี้เป็นเวลานาน จนกระทั่งวันนี้ได้มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้หนูแหวนเปลี่ยนความคิดไปตลอดกาล วันนี้ในช่วงพักกลางวัน เพื่อนๆต่างก็พากันหยิบข้าวกล่องที่เอามาจากบ้านขึ้นมารับประทานกันอย่างเอร็ดอร่อย แต่หนูแหวนนึกขึ้นได้ว่าเธอลืมเอาข้าวกล่องตัวเองมา ตอนนี้หนูแหวนไม่รู้จะทำอย่างไรดี ได้แต่นั่งหน้าซีด หิวข้าว ท้องร้องจอกจอกอยู่ที่โต๊ะด้วยความหิว จนกระทั่งปุยนุ่น เพื่อนที่นั่งข้างๆหนูแหวน สังเกตเห็นถึงความผิดปกติ จึงเอ่ยถามหนูแหวนไปว่า หนูแหวนทำไมไม่ไปกินข้าวล่ะจ๊ะ เป็นอะไรหรือเปล่า คือเราลืมเอาข้าวมาจากบ้านน่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอก เรายังไม่หิว เดี๋ยวค่อยกลับไปกินที่บ้านก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่หิวได้ยังไงล่ะ ฉันได้ยินเสียงท้องเธอร้องตั้งนานแล้วนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า คุณแม่ของเราทำข้าวผัดมาให้ตั้งเยอะแยะ กินคนเดียวไม่หมดหรอก มานี่มา เดี๋ยวเราแบ่งให้หนูแหวนกินด้วยกันนะ อ้าวหนูแหวนไม่ได้เอาข้าวมาหรอ น้ำหวานเพื่อนอีกคนเอ่ยถามขึ้นอย่างเป็นห่วง นี่เรามีน่องไก่ทอดมาตั้งหลายชิ้น เดี๋ยวเราแบ่งให้หนูแหวนกินด้วยกันกับเรานะจ๊ะ หนูแหวนมากินส้มกับแอปเปิลของเราไหม อร่อยนะ วันนี้คุณพ่อของเราเอาผลไม้มาให้เราเยอะแยะเลย เต็มกระเป๋าเลย นี่แบ่งไปกินได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ แมนชวนหนูแหวนกินผลไม้ พร้อมกับยื่นจานผลไม้จานโตให้หนูแหวนด้วยความเต็มใจ กลายเป็นว่าเมื่อเพื่อนๆรู้ว่าหนูแหวนไม่ได้เอาอาหารมา ต่างก็พากันเอาข้าว อาหาร ขนม ผลไม้ มาแบ่งให้หนูแหวนเยอะแยะ จนตอนนี้มีอาหารวางอยู่เต็มโต๊ะมากมายเต็มไปหมด แล้ววันนี้หนูแหวนและเพื่อนๆ ก็ได้นั่งรับประทานอาหารกลางวันด้วยกันอย่างมีความสุข นับตั้งแต่เหตุการณ์วันนั้นเป็นต้นมา หนูแหวนก็เปลี่ยนนิสัยตัวเอง จากคนที่ไม่ยอมแบ่งปัน ไม่เคยมีน้ำใจให้กับใคร ก็กลายเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจ รู้จักแบ่งปันสิ่งต่างๆ ให้กับเพื่อนๆเสมอ เพราะรู้ดีว่าการที่เรามีน้ำใจต่อกันนั้น ส่งผลดีต่อตัวเองและคนรอบข้างมากมายเพียงใด จนตอนนี้เพื่อนๆต่างก็รักใคร่ชอบคอหนูแหวน และทุกคนต่างก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดต่อกันและกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเราต้องรู้จักมีน้ำใจเอื้อเฟื้อแบ่งปันต่อผู้อื่น เพราะน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ หวังว่าน้องๆจะชอบนิทานเรื่องนี้กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมเอาไปปรับใช้กับตัวเองด้วยนะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับนิทานเรื่องหนูแหวนไม่มีน้ำใจนะคะ แต่ว่าคุกกี้เชื่อมั่นว่าเด็กๆที่น่ารักของคุกกี้ทุกคนนะคะ เป็นเด็กมีน้ำใจ เอาละค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะครูป๊อกกี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าเรียนไทย by ครูป๊อกกี้สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ